นี่ มัด Bulgelling Way ต้นฉบับครับไม่ใช่ของหลอกนี่ต้นฉบับ นี่จากป่า อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จำก่อนจำก่อน ไปหาอะไรอ่ะ ต้องไปกระพริบ ดิถอย หาฐานแป๊บหนึ่ง หาฐาน เนี่ย หยุดหยุดหยุด ไอ้ตัวเล่นเล่นยากก่อน โอ้ม พัง โอม หายัง ตัวมพังหมด เนี่ยเนี่ยเอาอยู่ ใครเล่นไม่เป็นเนี่ย เขาก็เล่นมัวนิดนึงอันนี้ผมเล่นถูกแล้ว เหลือห้าละเพิ่นจะตัดเอฟกัน ไปละเดี๋ยวมียานเอนจอยเดี๋ยวมีจะมีเดี๋ยวจะมียานสักคนหนึ่ง ไปหายาน ตรงไหนเนี่ย หายานแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันจะมียาน นั่นไงมาละ นั่นไงนั่นไงถอยละ อืมแดงแป๊ด <laughs> พัง เจอแป๊บเดียวได้เจอยาเลย อยู่ใกล้ป้อมไม่ได้ โอเคเราเหลือสามละ ต้ม เดี๋ยวฟาโก้เดี๋ยวไปหาของก่อน นี่เราจะเนี่ยเนี่ย อ๋อใกล้ๆเองแล้วเนี่ย อืม ตรงนี้น่าจะไกลนะ ไปหาวาเกลิ่งดีกว่า เอา เนี่ย อืม เดี๋ยวเจอเยอะแม่เดี๋ยวมันจะไม่อยู่ ทำก่อน ไปละ จะไล่จีตูด อืมอืม โอ้ อืม จะทำนานเลยย้อนเหรอ อืมหาละ แผนช่วยก่อนกันนะ มันน่าจะโดดตรงรูปวอเตอร์แบน สิ่งอะไรเนี่ย อืมอืม อืม อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้ฐานก่อน น้อม ใครไปแล้ว นั่น โอ้ เอ้าชนยาน โอ้ถอยถอย ทาง ตุ้ม ยังไม่ทันเจอยานเจอยานไอ้นี่แหละยานกวนตีนมาเล่น มาละ เหลือสองตัวละเรือดำน้ำพังนี่จบอะ มา เหลือสี่ใช่ไหมเราไปหา อืมอืมตกใจหมด เนี่ยมาเดอร์แบนเนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน เอ้ยตกใจหมด ตใจหมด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  เอาโดน โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว กลับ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  เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวพังหมด ไปละไปหาบอร์เดอร์แบนอีกแล้ว โอ้ฝาจาก เดี๋ยวไว้เรา นี่เรื่องระเบิดไป เอาเอา เดี๋ยวผมเล่นหมดเอา ตูม ตูม ไม่โดนยังไงเนี่ย ไข่ต้มเนี่ย อืม โอ้ตก มาแล้วไม่อยู่แล้ว ซ้อมแล้วเนี่ย แดงคือเริ่มพังแล้วมามามาทับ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  อืมเนี่ยทางส้ม วัดสีฟ้า วัดสีฟ้า วัด ไปแหละ เราเหลือสองตัวเลยเนี่ย โอ้ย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 ตกใจหมดตกใจหมด อืม ไอ้ไอ้ อย่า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  เกือบ ไม่อยู่แหละ ไอ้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  อ้าวไม่โดน เอ้ยมันไม่พังได้ไงเนี่ยเอาจริง เอาจริงๆนะมันยังไม่พังอ่ะ เนี่ยไม่ได้แบนนี่ระเบิด นี่ อย่าอย่าอย่า เอ้ยชิบหาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ทัน โคตรไกลเลย มีสี่ตัวละเลยสองตัว นี่ยังไม่ขยับเลยนะเนี่ย แบบไปไปล้างแข็งไปลงก่อน ไปล้างก่อนไปล้างก่อน ตอนในใกล้ฝนอ่ะ นี่ไงในใกล้สด โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 อย่าอย่า อืม อืมโดน แล้วมาแล้วก็เฟก กลับมาเอ๊ะไหนกันนี่วะ เสียงเตือนมาละ ง่ายๆ อ่าไอ้จรวด มาจะทำลายเรือดำน้ำ มีไหม เอาหลุด ไม่แยะไม่แยะ เอ้ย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 อย่าทำลาย โอ้ยว้าว เสียงเครื่องบินทำไมเป็นก่อ เกคนดูแลดิ อืมปกติแหละ เอ๊ะผมว่าเอาใกล้ๆดีกว่าเยอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมา ไปแล้ว ควบคุมลำบาก ดู อืมเครื่องพัง หมดตัวละ มีคนบอกเลยผมว่าเล่นเกมมันยากไหมก็มันยังไม่ยากขนาดนั้น น่าจะเดินไปเที่ยวแบบไปเที่ยวไปท่องเที่ยวไป ไปขี่ช้าๆไป เราถ้าเรากลับเร็วก็กลับเร็วได้ขึ้นนะ เราเป็นความเป็นความเราเล่นหัดเล่นนั้นเนี่ย อ๋อโอ้ยว่ายมามาดิ เครื่องบินนายผ่านได้ด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยถอยละ กลับกลับกลับ อ้าว มีเตือนมีเตือน นั่นแค่ยาหมดนั่นเนี่ย แล้วมาเป็นเกิดเอา ป่าป่าป่า เสียงกระเพือเครื่องบิน เกมทำลายฐาน ดูใน ตกใจเสียงเนี่ยเนี่ย ไหนเครื่องบิน น่าจะบน หาทางลัดแป๊บหนึ่ง นี่ก็ไม่ใช่หาทำอะไรอยู่ รถไฟกระพริบนั่นแหละมันจะเห็น อันนี้ใช่หรือไม่ เดี๋ยวนะ นี่เราเคลียร์ไปสองฐานแล้วเนี่ย เหลือไปสี่ตัว ไลอ้ามก็ไม่ได้อีกเออเนี่ยใกล้ๆอยู่ไหนเนี่ยตรงใกล้ๆเนี่ยนู่นไงดูใกล้ๆเนี่ย มา ตรงไหนมีไฟกระพริบอะ นี่ก็ไม่อะเราเล่นผ่านแล้ว อยู่ไหนเนี่ย กลับบ้านกลับบ้าน โอ้ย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  โอ้ย ไม่โดน โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยชนยาน เดี๋ยวย้อนไปหนึ่ง เนี่ยอันนี้มันโคม เสียงกรออืม อืม เดี๋ยวขอฟังเปิดเปิด เอ ไอ นี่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  อืม เอ ไอ ฝั่งเนี้ย เดี๋ยวขอฟัง เอ ไอ ดิ มาละ เอ ไอ เออจะตาย ไม่ไหวแหละ ยิงมาถึง ตุ้ม ไม่อยู่แหละ กูไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วเครื่องจะพัง อ่ะไม่อีกอ่ะ ไหนลองสิลอง เอ ไอ ยังไง เอาหาละ เอ ไอ มาร้อนยังไง ไหนลอง เอ ไอ นี่ไง เอ ไอ สด เดี๋ยวไม่อยู่อีก แป้ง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 อะไร ไม่อยู่แหละ สมัยเป็นเมื่อเป็นเล็งอ่ะ อ้าว ยังไม่ทันจะเข้าเลย มาละ ในแค่ตัวฝัดท้ายเลย อืม ถ้าไม่ไหวคือขอเลิกไปก่อน ปึ้ง Bulgelling Way นั่นเนี่ยเกมต้นฉบับเนี่ยจอเป็นภาษา โอ้ยตรึม มาละตรึม ตรงไหนวะอ๋อเนี่ยระวัง เอาไว้ไม่โดนหรอก แฟแป๊ะสองที เนี่ยวอเตอร์เบย์เนี่ยไอเนี่ยอะไรตอนคุณจะหาเนี่ยตั้งแต่ตอนเมื่อกี้ละ อ้อย อ้อย เอออย่าเพิ่งมา ไป เออยัง เออไม่ไหว ไม่ไหวแดงแปดตาย วูบ ตาย ตายไปแล้ว